อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ทุกๆแนวทุกๆสายนะครับวันนี้ทางช่องตกปงตกปลาอาซาริมาแนะนำการตกปลาชนิดหนึ่งนั่นก็คือปลากระแหครับ
What? What? What?
คำเตือนห้ามตกปลาตอนอากาศร้อนโดยไม่ใส่หมวกโปรดขออนุญาตและได้รับอนุมัติจากศรีภรรยา
ครับเทคนิคการตกก็คือเราใช้หัวอาหารนะครับ หัวอาหารปลากินพืชก็ได้หัวอาหาร ปลาดุกเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับ สิ่งที่ว่าต้องทำก็คือหนึ่งหัวอาหารนะครับ แบ่งมาอีกส่วนหนึ่งคือใส่น้ำแล้วก็เทน้ำออกทันทีนะครับให้มันพองตัวนิดหน่อย วิธีนี้ก็คือให้เราเกี่ยวเบ็ดได้ง่ายนะครับ เบ็ดที่ใช้คือเบ็ดตาเล็กๆนะครับ ศูนย์จุดสาม นะครับตาเด็กเล็กๆนะครับเนี่ยหัวอาหารส่วนวิธี การทำตาเบ็ดเดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปเลยนะครับ หมายที่เราตกวันนี้ก็คือหมายแม่น้ำสายบุรีเหมือนเดิมนะครับ นะครับ มาวันนี้ก็มาด้วยกันสองคนกับ เปาซีครับ นี่คือหมายเรานะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ว่าปลาขึ้นมาฮุบ กินเหยื่อแบบไหนนะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกปลากระแหนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กสายจุสายสัก ไม่เกินสิบปอนด์นะครับ ไม่เกินสิบปอนด์ เวทคันก็ประมาณ สี่ถึงสิบ ปอนด์ครับ แล้วก็ประกอบด้วย ทุ่นลอยครับ ทุ่นลอย ทุ่นลอยนี้ มีเคล็ดลับดีๆก็คือ ทำโดยการใส่ตะกั่วด้านบนนะครับ ไม่ใช่ว่าด้านล่างนี้นะครับ ด้านบน สาเหตุที่ทำ ตะกั่วด้านบนก็คือเวลาเราตีเหยื่อไปแล้ว มันจะพาไปอย่างนี้ครับมันจะพุ่งไปอย่างนี้ มันไม่ใช่ไปทางท้ายพอทางท้ายทำให้สายมาพันที่ตัวเมนเมนสายนะครับแต่ถ้าตีทางนี้ไปมันจะไม่ไม่ไม่พันนะครับ เป็นเคล็ดลับนะครับ แล้วก็ตาเบ็ดก็คือ สายหน้า ก็ยาวสักเม็ดหนึ่งที่ดูวิธีการทำในท้ายคลิปนะครับ ทำตาเบ็ด เนี่ยผมก็ทำประมาณ สามสี่ ตานะครับเนี่ยครับ สามตาทำสามตา นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตกปลากระแหนะครับ ครับหัวอาหารที่ว่าเราเราแช่น้ำไว้แล้วมันจะพองนะครับเวลาเราเกี่ยวตาเบ็ดเนี่ย มันจะง่ายนะครับ มันจะเกี่ยวง่าย นะครับ จะเกี่ยวตาเบ็ดง่ายนะครับ แล้วก่อนที่ว่าเราจะตกปลาชนิดนี้ เราต้องมีทำการอ่อยก่อนนะครับโดยการที่ว่าเอาเหยื่อส่วนที่เหลือส่วนที่เราแบ่งมาที่ยังไม่ได้แช่น้ำ คือเรา อ่อยไปก่อน ครับอ่อยลงน้ำไปก่อนนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดูจะลองอ่อยดูว่ามันจะขึ้นมาไหม เพราะว่าเราไม่ได้มาตกหลายวันแล้วนะครับ โดยการอ่อยไม่ต้องไม่ต้องมากนะครับโดยการที่ว่าเราอ่อยกัน สักทีละนิดทีละนิดปล่อยให้มันขึ้นมาใกล้ๆเรานะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ นี่ครับประมาณ แค่นี้นะครับ แล้วก็โยนไปในน้ำทำการอ่อย ถ้ามันมีตัวคือมันจะขึ้นมากินเลยนะครับ มันจะมีปลาเล็กๆมากินอยู่ อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าวันนี้ผม ถ่ายติดกล้อง นะครับจะมีปลาขึ้นมา เป็นปลาพวกปลาซิวปลาสร้อยขึ้นมา แต่ถ้าเป็นปลากระแหขึ้นมาก็จะจะมีเสียงแล้วก็จะมีวงน้ำใหญ่นะครับขึ้นมา ตอนนี้ก็คือการเราอ่อยไปก่อน แล้วตาเบ็ดทั้งหมดก็ใส่เตรียมเตรียมตัวไว้ นะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วค่อยเหยื่อลงไปในน้ำนะครับพร้อมกับอ่อย เหยื่อตรงจุดที่เหยื่อที่เราใส่ใส่ตาเบ็ดไว้ ดูครับตอนนี้ขึ้นแล้วครับครับ ปลาขึ้นแล้วจะเห็นหรือเปล่าข้างในนะปลาขึ้นแล้ว ปลาเริ่มขึ้นแล้วครับ อ่าขึ้นแล้วครับนุ่นๆอย่าลืมวิธีหนึ่งก็คือเวลาเราตีเหยื่อลงลงไปแล้วเราก็อ่อยเหยื่อใกล้ๆเหยื่อเลยกับกับใกล้กับใกล้ๆกับตาเบ็ดของเรานี่นะครับ แล้วก็ตีให้มันลอยพร้อมๆกันไปหนุนขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ปลาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวตอนจะตกนะครับ มันเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวมาตกกัน ลอยไปแล้ว เหยื่อไปเลย ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเหยื่อไปแล้วลงไปแล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องปล่อยสายไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดมันนะครับอย่าไปดึงสายเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าสายไอ้ลูกทุ่นมันขยับปลามจะไม่กิน ดูนะครับ อาจจะมองไม่เห็นไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ ตอนที่ผมปล่อยเหยื่อแล้ว นู่นอยู่ไกลแล้วประมาณ ยี่สิบสามสิบ เมตร อันนี้ถึงทุ่นแล้วผม ไม่โดนครับ ไม่โดนไม่โดน ปล่อยใช่ไหม กินนะครับไม่ติด นี่กินไปแล้วไม่ติด หรือยังมีเหลือเปล่าตามเหยื่อ เออเนาะ เหยื่อหมดยังไม่รู้เนี่ย กินแล้วนะครับไม่ติด เราต้องใจเย็นๆครับ ดูไปเรื่อยๆ เรียบร้อยครับโดนครับ เรียบร้อยครับ โดนแล้วครับ มาแล้วครับปลากระแหตัวแรก โดนแล้วครับ เราก็ต้องเล่นแบบเบาๆนะครับ ยู แอล มันๆเลยครับเนี่ย ดูครับ ตัวนี้จับได้ตรงนั้น แล้วก็สายก็อย่าอย่าให้มันหย่อนไม่นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว เบรกก็อ่อนๆไว้ อย่าหนักเกินเพราะว่าตาสายตาเบ็ดเราเล็กด้วย แล้วก็ประกอบไปด้วยสายเบ็ดที่เล็กนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ มาแล้วครับปลาตัวแรก นี่ ปลากระแหนะครับ เอาดูกันต่อครับดูกันต่อ อุปกรณ์ต้องใช้ก็มีสายนะครับ สาย ที่ใช้ตกปลากระแหส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณ หกเจ็ด ปอนด์นะครับหกปอนด์สี่ปอนด์ก็ได้นะครับ ไม่เกินสิบปอนด์เพราะว่าปลากระแหเป็นปลาที่ว่าสายตาดีชนิดหนึ่งครับ มันจะเห็นสายเบ็ดนะครับ แล้วก็ตาเบ็ดก็จะใช้นี่ครับ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเกี่ยว หัวอาหาร หัวอาหารจะได้ลอยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ ตาเบ็ดที่ใหญ่กว่านี้ เวลาเราเกี่ยวแล้วมันจะจม นะครับและปลากระแหเป็นเป็นปลาที่ว่ากินผิวน้ำกับใต้น้ำส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเราใช้วิธีตกแบบ ที่ตกที่ทางช่อง ตกปงตกปลาตกกันอยู่คือ เป็นเหยื่อที่ว่าลอยน้ำนะครับ นี่คือตาเบ็ดนะครับ มาดูวิธีการทำครับ สายหน้าผมจะทำประมาณสัก เม็ดหนึ่งนะครับประมาณเม็ดหนึ่ง ถ้าเราทำสายหน้าเม็ดหนึ่ง เราต้องเผื่อ สักเม็ดกว่านะครับ ตาเบ็ดที่ทำคือเราจะทำประมาณสัก สองสาม ตานะครับ หรือว่าเยอะกว่านั้นได้นะครับ อยู่ที่ว่า เราต้องการขนาดไหน บางคนก็ทำสี่ห้าตาก็ได้ นะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกครับ นี่ เราจับสายมา ทบกัน อย่างนี้นะครับ เสร็จก็ พัน นี่ครับ สักสามสี่รอบ นี่นะครับ นี่ผมทำสักสามรอบ แล้วก็ลากดึงมาอย่างนี้ครับ ดึง นี่ เป็นปมนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเหมือนกับที่ผมสอนในคลิปตกปลา แกะไอ้ตะพากครับ คือทบกันอย่างนี้ ทบกันอย่างนี้ นะครับ เอาสายเนี่ย ทบกัน เห็นไหมครับ สายมาทบกัน เสร็จก็หมุน ทบกันก็เงาแบบนะครับ เอาสายมาทบกันปึ๊บ เสร็จก็หมุนพันครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สักสิบรอบนะครับ เสร็จก็เอาส่วนนี้ สอดเข้าไปเหมือนกับขั้นตอนการ ตกปลา ตะพากนะครับ วิธี ลากขึ้นมา นี่นะครับ ก็จัดสายให้มันดี ทั้งสองข้าง ก็ดึงครับ ดึง ดึงมานะครับ ก็จัดสายให้ดีอีกทีหนึ่ง ดึงดึงนะครับ ก็ดึงมา จะได้ปมแบบนี้ครับ นี่จะได้ปมมาแบบนี้ ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วแล้วก็มันจะเป็นสายอย่างนี้นะครับ นี่ ก็ตัดไป ตัดไปเส้นหนึ่ง นี่ครับ อ่ามันก็จะได้ตาเบ็ดหนึ่งตาตรงนี้นะครับ เราจะได้ตาเบ็ดหนึ่งตาตรงนี้ ก็ทำต่อไปครับ ให้ห่างกันนิดหน่อยก็จะดูว่า ห่างประมาณไหนก็เวลาเรา ผูกตาเบ็ดแล้วจะให้มันเกี่ยวกันนะครับนี่ แล้วก็ลากดูนี้ อย่าให้มันเกี่ยวกันก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำวิธีเดียวกัน นะครับ ม้วน นะครับ เรามาทบกันนะครับ เหมือนเดิม ทำไปสิบรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ก็สอนเหมือนเดิม ตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ดึงเหมือนขั้นตอนที่หนึ่งเลย นะครับ ได้มาเส้นที่สอง คือเส้นแรก เส้นที่สอง นี่ครับ ก็ได้ตาเบ็ดตาแรกแล้วก็ตาที่สองก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเหมือนขั้นตอนเดียวกัน แบบนี้คือสายมันจะไม่ค่อยพันนะครับ เวลาเราเกี่ยวเหยื่อ เกี่ยวเหยื่อ หัวอาหาร สายจะไม่พันกันนะครับ ถ้าทำวิธีนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะได้มาสามตานะครับ มีหนึ่ง สอง สาม นะครับ สุดท้ายคือสี่ที่ตรงนี้เลย ตรงนี้สุดท้ายสี่ เป็นสี่ตานะครับ นี่คือการผูกวิธีการผูกครับ ส่วนการผูกตาเบ็ดก็เหมือนเหมือนทั่วไปนะครับที่เราผูกกัน ก็ใช้ตาเบ็ด ผูก นี่ผมจะผูกให้ดูแบบ ผ่านคือ เพราะว่าการผูกตาตาเบ็ดก็คือเพื่อนเพื่อนก็คง ผูกกันได้อยู่แล้วนะครับ ครับนี่ผมก็จะผูกไป สักตาสองตาก่อนนะครับ เพราะวิธีนี้เพราะตรงนี้มันคือขั้นตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็คงผูกได้ แต่ผมก็จะทำผูกง่ายๆเลยครับ นี่ครับ มันก็จะได้มาเป็นตาอย่างนี้ ตาเป็นตา หนึ่งตา สองตาสามตา ครับก็เป็นขั้นตอนแค่นี้นะครับ แต่สายจำจำไว้ว่าสาย สายนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้จริงๆคือ ใส่ คือสายไม่น่าใส่ไม่เกินสิบปอนด์นะครับ หกปอนด์กำลังสวยครับหกปอนด์ นะครับ วิธีตกวิธีการผูกก็เป็นแค่นี้นะครับ ผมสอนแค่นี้ การผูกแบบนี้หนึ่ง สายนี้ มันจะไม่ค่อยมาพันกับ ไอตัวสายเมน นะครับมันจะไม่ค่อยพัน นะครับเวลาเราเราโยนเหยื่อลงไปในน้ำมันจะอยู่อย่างนี้ครับ อยู่ห่างห่างกัน เวลาปลากินก็ มันติดได้ง่ายกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะผูกให้หมดนะครับ นี่คือเทคนิคการผูกนะครับ ผูกการตกปลากระแห ด้วยเหยื่อ หัวอาหารลอยน้ำนะครับ ที่ว่าใช้ได้ผลกับปลา แม่น้ำสายบุรีนะครับแต่ถ้าเป็นแม่น้ำอื่นก็คงจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ผมจะผูกแบบง่ายๆให้เพื่อนๆดู ว่าเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ ตาเบ็ดก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับ เสร็จเพื่อนๆก็ผูกให้หมดให้ครบทั้ง จุดทุกจุดนะครับ ก็ถือว่า แค่นี้นะครับ ส่วนการตกยังไงนั้นผมก็ทำคลิปไว้ด้านหน้าอยู่แล้ว ชมนะครับ โอเคนะครับ